ครับผมสุชาติชวทองตำแหน่งหัวหน้าหน่วยเพิ่มผลผลิตวันนี้จะมาแนะนำการใช้สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยนะฮะซึ่งสารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยที่เราใช้นะครับก็จะมียาคุมแล้วก็ยาฆ่านะฮะซึ่งยาคุมเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือจะมียาคุมแห้งแล้วก็ยาคุมเปียกซึ่งยาคุมแห้งที่เราใช้กันนะฮะสารตัวยาจะเป็นอิมาซฟิกซึ่งเราควรใช้หลังจากที่เราปลูกอ้อยเสร็จนะครับหรือไม่ควรให้อ้อยงอกนะครับส่วนยาคุมเปียกนะครับเราจะใช้หลังจากที่มีความชื้นนะครับอย่างเช่น มีฝนตกลงมาซึ่งยาคุมเปียกส่วนใหญ่จะเป็นยาคุมที่สามารถฉีดพ่นทับอ้อยได้ซึ่งตัวยาที่เรา ใช้กันทั่วไปนะฮะหรือว่าแนะนำก็จะมีตัวยาของอะทาซีนส่วนยาฆ่านะครับก็จะมีตัวของอะมิทีนซึ่งจะทำลายพืชใบแคบนะครับส่วน 2,4-D แล้วก็ไตโคเพอร์นะครับจะทำลายพืชใบกว้างเช่นพวกเครือเถาซึ่งยา3ตัวนี้จะใช้ในช่วงที่ดินมีความชื้นเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นยาคุมบวกยาฆ่านะครับซึ่งตัวยาที่เราแนะนำนะครับก็จะเป็นไดยูรอนบวกเฮกซาซิโนนะฮะตัวที่1ตัวที่2จะเป็นอะมิทีนบวกอะทาซีนนะครับซึ่งยาตัวนี้ก็จะใช้ในช่วงที่ดินมีความชื้นเหมือนกันนะครับ ส่วนปุ๋ยที่เราใช้ในไร่อ้อยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นปุ๋ยรองพื้นกับปุ๋ยบำรุงนะครับซึ่งปุ๋ยรองพื้นก็คือเราจะใส่พร้อมกับช่วงที่เราปลูกอ้อยนะครับก็คือใส่เครื่องปลูกไปเลย ซึ่งปุ๋ยที่เราแนะนำก็จะมีสูตร 25 77 24 87 แล้วก็ 16 88 หรือสูตรเสมอนะครับ 15 15 ก็ได้ครับส่วนปุ๋ยบำรุงนะครับเราจะแนะนำให้ใส่หลังจากที่ปลูกอ้อยประมาณ4 เดือนถึง 5 เดือนนะครับก็เป็นช่วงเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภานะครับก็คือใส่ตอนที่ว่าฝนแรกมานะครับสำหรับสูตรปุ๋ยที่เราแนะนำก็จะเป็นสูตร 21 78 แล้วก็ 21 75 นะครับซึ่งเราจะเน้นตัวหน้าและก็ตัวหลังนะครับในการใส่ครั้งนี้ซึ่งตัวหน้าจะเป็นของไนโตรเจนนะครับจะช่วยในการเจริญเติบโตของอ้อยนะครับโพแทสเซียมจะช่วยในการ สร้างลำแล้วก็สะสมน้ำตาลให้อ้อยมีความหวานเพิ่มขึ้นสำหรับอ้อยที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับก็คือจะบำรุงต่อเราแนะนำให้ฝังปุ๋ยนะครับหลังจากที่ตัดเสร็จประมาณไม่เกิน7วันนะครับเราต้องดูดินด้วยว่าดินเรามีความชื้นไหมนะครับถ้า ขุดมาแล้วกำก็คือดินไม่แตกนะครับก็คือดินมีความชื้นแต่ถ้าหากกำแล้วดินแตกนะครับก็อาจจะมีการให้น้ำเสริมขึ้นมานะครับเพื่อช่วยให้ปุ๋ยละลายนะครับเพื่อให้อ้อยสามารถดูดซับไปใช้ได้ในทันทีนะครับส่วนปุ๋ยที่เราแนะนำก็คือ 25 77 หรือ 24 87 ก็ได้นะครับผม